สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพาดูแหล่งน้ำ ที่ใช้บนภูเขานะครับ เราจะต้องขุด น้ำไว้ใช้ประมาณสัก เนี่ยครับ เจ็ดแปดหมื่นลิตร เป็นสระนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้นะครับ เพราะน้ำมันจะมาจาก ในห้วยนะครับ นี่ครับไหลมา เป็นห้วยนะครับ นี่ช่วงเดือน มกราครับ แล้วก็ปั๊ม สูบน้ำขึ้นมานะครับ สระน้ำตรงนี้ใช้แมคโครตัวใหญ่ขุดลงไปลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับ มันจะมีน้ำขึ้นมาจากด้านล่าง ตลอดเวลาครับ หมดแล้วประมาณสักคืนหรือสองคืนก็จะเติมเต็มตลอดเวลาครับ นี่ครับผลงานรดน้ำจาก ในห้วยครับ สูบ ด้วย ปั๊มน้ำสามสูบครับ ดันขึ้นมา ส่งน้ำให้ต้นทุเรียนบนยอดเขานะครับ ความสูงบนยอดเขาก็ประมาณตึกสาม ยี่สิบชั้นนะครับ หรือประมาณตึกสิบห้าชั้นนะครับ ความสูง ก็ได้น้ำมาลดทุเรียนประมาณนี้ครับ